จับมือเข้ามาตอนนี้ให้เขาเกาะให้เขาเกาะนี่ครับให้เขาเกาะ เลยดีลูกโชว์โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโอเค
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ครับโชว์เนี่ยครับ
เลี้ยงหมูครับ
เลี้ยงหมู
ครับ
ยังเลี้ยงอยู่ป่ะครับตอนนี้
หมูไม่ได้เลี้ยงแล้วครับผม
อ๋อบ่เห็นอีหยังเลยเนาะครับเนาะอ๋อ
ครับผม ตอนนี้จะลงหนูหมดเลยครับ
อ๋อจะลงหนูหมด
ครับ
เอามือล้วงเข้าไปจับเบิ่งปากมันก่อนคันมันกัดแสดงว่าผ่านสอบผ่าน
ไว้
คันว่ากัดแสดงว่าสอบบ่ผ่าน <laughs> มาลูกมาหาปลาแล้ว
บัวแล้วว่าพอดีแหละเพราะว่าเวลาไปบ่
เอาครับจับมองนี่นี่จับมองนี่ผมจับข้างบนมือผม จับบนมือผมโอเคลงแล้วครับวิตามินเนาะวิตามินอาหารเสริมเกี่ยวกับหนูครับวิตามินเนี่ยคือมันมีข้อดีก็คือปกติวิตามินโดยทั่วไปอะครับมันจะอยู่ได้แค่สี่ถึงหกชั่วโมงแสดงว่าเขาให้หนูแบบเนี้ยครับเขาให้ตอนกลางคืนตอนกลางวันให้เนี่ยมันจะเหมือนน้ำเปล่ามันออกฤทธิ์แต่นี่มันเยอะยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือสามารถใช้ตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่ได้เบิดมื้อนะครับออกฤทธิ์ได้เหมือนเดิมนะครับมันมีกรดอะมิโนพวกนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือหนึ่งลิตรสามารถผสมน้ำได้
ไม่ต้องนะลูก
สี่พันถึงหกพัน ลิตร ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอภูเขียวนะครับจังหวัดชัยภูมินี่ครับ ก็มาไม่ไกลครับวันนี้ก็มาประมาณยี่สิบกิโลครับมาส่งหนูที่นี่นะครับวันนี้ก็ได้เข้ามาพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เคยมาพื้นที่แรกนะครับที่ภูเขียวครับเพิ่งเคยเข้ามาหมู่บ้านฝั่งนี้ฮะอยู่ติดภูเขาครับภูเขาล้อมรอบครับรู้สึกบรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพิงเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเก่านะครับแล้วก็อยู่ข้างหลังโรงสีครับข้างหน้าก็เป็นโรงสีพอดีครับอันนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับการเลี้ยงหนูว่าในการสีข้าวมันจะมีลำมีแกบมีอะไรหลายๆอย่างออกมาครับก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับนี่ ข้างหลังเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงหนูก็ทำเพิงใหม่ครับน่าจะใหม่ครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เอาหนูมาลงครับตอนนี้ตอนแรกแกว่าจะลงชุดกลางหรือชุดใหญ่แต่แกอยากลองดูก่อนว่า เออเราทำได้โอเคไหมนะครับลองดูก่อนถ้าโอเคค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวยังไงไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับเชิญนั่นนี่ครับเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มสูงแถวะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ชื่อน้องยังครับผม
ซื้อน้องกี้ครับผม
น้องกี้น้องกี้อยู่นี่อยู่ไสครับ
ครับผม อยู่บ้านหนองว่าทองครับ
บ้านหนองว่าทองตำบลครับ
ตำบลผักปังครับอำเภอภูเขียวครับ
ตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัด
ครับผมชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิเนาะ โอเคครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยที่คิดอยากจะเลี้ยงหนูครับรู้สึกจังไงตอนตอนอยากอยากเลี้ยงอะครับผมคิดยังไง
คิดว่าชอบครับผม
คิดว่าชอบ
ดูแล้วชอบครับผม
ดูแล้วชอบ
ครับผม
อ่า กินหนูบ่ครับ
กินครับผม
อ๋อกินหนูบ่
อร่อยครับผม
อร่อยกินหนูบ่แปลกบอกนะครับ
ครับผม
ปกติกี้ก่อนหน้านี้ครับก่อนจะมาเลี้ยงหนูตะกี้อาชีพปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานบริษัทครับ บีพริกครับผม
ทำ อ๋อทำงานอยู่บริษัทบีควิกนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าบริษัทเปลี่ยนยางรถยนต์เนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็เลยอยากหาอาชีพเสริม
หาอาชีพเสริมครับผม
อ๋อโอเคครับผมเนาะวันนี้เคยเบิ่งหนูอยู่ไสมาก่อนครับจังตัดสินใจเลี้ยงครับผม
ครับผม เบิ่งใน YouTube ครับผม
อ๋อเบิ่งใน YouTube
ครับผม
เบิ่งไปเบิ่งมาร้อน
เบิ่งไปเบิ่งมามักเลยครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาร้อนร้อนแล้วซื้อเลยปะเนี่ยโอเคครับผมมักเลยครับโอเคขออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับมองนี่เป็นโรงเรียนเฮ็ดใหม่ครับหรือว่าเป็นโรงเรียนเก่าครับเนี่ย
มักเลยครับ ครับผม เป็นโรงเรือนทำใหม่ครับผม
เป็นทำใหม่เพื่อเลี้ยงหนูโดยเฉพาะ
ครับ ครับผม
ครับข้างล่างนี่เป็นบ่อยังเป็นพื้นที่ยังครับนั่น
เป็นเลี้ยงหมูครับ
เลี้ยงหมู
ครับ
ยังเลี้ยงอยู่บ่ครับตอนนี้
หมูไม่ได้เลี้ยงแล้วครับผม
อ๋อบ่เห็นอีหยังเลยเนาะครับเนาะอ๋อ
ครับผม ตอนนี้จะลงหนูหมดเลยครับ
อ๋อจะลงหนูหมดโอ้โหเยี่ยมมากครับตอนนี้ก็ต้องเริ่มดูก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับผม
ขยายแน่นอนครับผม
ขยายแน่นอนนี่ครับโอ้โหตอนนี้ถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาเยี่ยมชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับผม
ครับอยู่นี่อยู่ไหนครับผม
อยู่ที่โรงสีกลางทุ่งหนองว่าครับผม หรือว่า
โรงสีกลางทุ่งน้องว่า
ครับผม หรือว่าศิวกรฟาร์มหนูครับผม
อะไรนะครับ
ศิวกรฟาร์มหนู
ศิวกรฟาร์มหนูครับ
ศิวกร
ครับ ศิวกรครับ
โอเค
ครับผม
แล้วก็ตำบลผักปัง
ครับ อำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ชัยภูมิครับผม ติดต่อได้ที่ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
สามสองสาม ครับผม
สามสองสามครับ
หกเจ็ดศูนย์เจ็ด
หกเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับท่านใดที่อยู่ที่อำเภอภูเขียวหรืออำเภอใกล้เคียงครับเกษตรสมบูรณ์แถวนี้นะครับถ้าสนใจอยากจะเลี้ยงหนูก็แนะนำมาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
ครับผม ได้ครับผม
โอเคครับผมนี่มาเบิ่งบอกันครับวันนี้สวัสดีคุณแม่ก่อนคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สินี <laughs> ชื่อคุณแม่ยังครับผม
คุณแม่ทองใสค่ะ
คุณแม่ทองใสครับคุณแม่ครับขออยากสอบถามนะครับคุณลูกที่เลี้ยงหนูตอนแรกรู้สึกจังไรนะครับ
จ้า ก็ดีใจที่ลูกอยากมีกิจการเจ้าของจ้ะ
แม่นบ่เนาะดีใจเลยว่า
โอ้ ย
มึงคือบ่อยากเฮ็ดอย่างอื่น
บ่บ่บ่แม่นแม่ถามสองอย่างคือ ไปตัดผมกับเลี้ยงหนูให้เรียกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
<laughs>
แม่เลยบอกให้เรียกแกเลยเรียกเอาเลี้ยงหนูจ้ะ
เตี้ย
จ้ะ
โอ้ครับผม
แม่สิลงทุนให้เลยจ้ะ
อืมนั่นนี่คือเป็นเป็นเจ๊ใหญ่ครับลงทุนให้เลยครับตอนนี้นะครับ
จ้ะเพราะว่าไอ้อยากถามลูกว่าอยากอยากเฮ็ดหยังบอกอยากเลี้ยงหนูเออเอาโอเค
โอเคก็คือตามใจเขา
พาไปเบิ่งเลยฟาร์มหนูอยู่อะจ้ะ
จริงๆจริงก็คือมันมันเป็นดีครับลูกอยากเห็นอย่างก็คือมันมันคือแบบอยากทำอาชีพเราต้องสนับสนุนสิ่งที่เขาอยากทำ
จ้ะ จ้ะ แม่น จ้ะ
แมนบ่ครับมันจังสีไปไกลเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอเคครับก็ลองเบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับนี่อันนี้คนสุดท้ายครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณพ่อยังครับผม
ครับคุณพ่อสุพรรณครับ
คุณพ่อสุพันธ์ครับตอนคุณลูกเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงครับเนี่ย
เอาก็ดีใจน้ำนะครับ ว่าลูกสิมีอาชีพครับ
ครับผมอ๋อ
คือว่าก็ซอยดูแลแหละครับผม
ครับอ๋อยิ่งผมมาพอแล้วเป็นคนเลี้ยงปะเนี่ย
พาไปเบิ่งไปหยังพู้นล่ะครับ
ครับผม
ไปเห็นแล้วก็มักแล้วก็เลยพากันเอามาลงเลยครับเอาบ่อมาลง
เนาะ คนคนแถวนี้กินกินหนูป่ะครับ
กินครับ
กินอยู่เนาะอ๋อ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แมนครับยิงบ้านเฮาคนกินหนูอยู่แล้วแต่ว่าคนเลี้ยงค่อนข้างหน่อยครับหลายๆคนก็เลี้ยงแต่บ่ขายอีกบัดนี้
ครับ เลี้ยง เลี้ยงบ่ค่อยขายแล้วก็
ครับ
เลี้ยงจำนวนน้อยครับ บ่เฮ็ดแท้นะครับ
บ่เฮ็ดแท้เนาะ
อันนี้สิลองเฮ็ดแท้ลองเบิ่งครับ
ครับผม
อย่างสิไล่จากสองร้อยบ่อนี่คือสิ
โอเคครับลองเบิ่งเนาะเบิ่งก่อนเลี้ยงเบิ่งชุดนี้ก่อนมันเป็นจังไดครับ
อยู่ได้ ชุดนี้ล่ะชุด
เลี้ยงได้เป็นจังไดออกลูกจังไดจังว่ากันเนาะครับพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม มีหยังสิปรึกษาดอกครับหัวหน้าครับ
โอเคครับผมนี่ฮะ
โอเคครับผม ครับผม
นี่ครับ วันนี้น้องกี้นำผ้ามาเบิ่งนะครับเบิ่งในส่วนของบอบอตอนนี้ก็คือจะเป็นบ่อความกว้างแปดสิบความสูงสี่สิบเซนเนาะอยู่แถวนี้ราคาจักบาทครับเนี่ย
ครับผม ครับผม
บอกละร้อยแปดสิบ
ราคาจักบาทปอกละจักบาทครับ
บอกละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ครับผม
ปอกเดียวนี่นะ
ครับผมนี่ครับ
แม่น
หรือสองชุดเนี่ย
ต่ออันต่ออันครับ
บอกสี่ร้อย
คือแพง คือแพงแท้
ก็ยังว่านี่ตัว
โอ่ง
อู้แพงมากครับคือปกติถ้าราคาเท่านี้มันจะเป็นเฉพาะของภาคเหนือ
ครับ
ที่ประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
เป็น ครับว่า
เนี่ยสี่ร้อยได้ชุดเนี่ย
นะครับชุดชุดเนี่ยครับ เนี่ย
บ่แม่นดอกก็
สองอันสองอันครับ
บอกถึงมัน
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
อู้แพงมาก
บ่แม่น
ครับ
มันสิใหญ่กว่าไปกว่า
อันนี้ อันนี้เลี้ยงหนูใหญ่ด้วยนะ
หนูใหญ่
ใหญ่ไว้เด้อ
มันสิเรียกหนูใหญ่ไป
เต้เลี้ยงหนูใหญ่กว่ากวนบ่
บ่อยากได้หลายอยากเฮ็ดหลายคือเขาว่าเท่าไหร่เอาเลยสินะ
ครับ
บู๊ยสี่ร้อยแพงมากเพราะว่า
ทั้งมันแทนเท่าไหร่จ้ะ
เอ่อถ้าปอกนี้ประมาณร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบไม่เกินนี้
เอ๊ะต่อไปเอาไปสั่งทั้งมันแทนเนาะ
ไม่เกินไม่เกินนี้ครับของผมที่ใช้สองท่อนคือท่อนบนเนี่ยหกสิบบาทท่อนล่างร้อยยี่สิบรวมกันทั้งหมดก็ร้อยแปดสิบบาท
อีหลี ป้าของเขาสี่ร้อยเนาะ
ได้แล้วชุดหนึ่ง
ครับ
ของผม ของผมได้ท่อนเดียวครับ
<laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ท่อนละ สองร้อยบาทครับผมสองท่อนก็สี่ร้อยบาท
ครับ มันจะมีแนะนำมาคันนี้เอาสิมันจะมีบ่อเป็นบ่อเหลี่ยมนะครับอยู่แถวๆฝั่งนู้นแหละครับฝั่งนี้นะครับมีนะครับ
แต่ว่า
มันจะเป็นบ่อเหลี่ยมเนาะ
บ่แม่นเขาไปถามอันเดียวเดะเขาไปถามสองสาม
ครับ
ไปถามสมองในผู้เขียวอ่ะมัน
ร้านเดะ
ครับ
ทั่วกันหมดอ่ะ
ร้อยเก้าสิบครับ
ฝั่งชุมแพนี่ครับฝั่งชุมแพกับบ่อที่เป็นบ่อเหลี่ยมแปดสิบนะฮะร้อยสี่สิบบาทคือแบบอย่างดีเลย
ครับ
นะครับอย่างดีเลยเนาะโอเคก็
แพ้
ผมว่าถือว่าแพงนะฮะก็คือ
โอ้ก็แพงละเนาะ
เพราะว่าคันบวกบวกต่อต่อทอดีหลายคือค่าขนส่งผมมาก็คือเรามีรถไปเอากะผมมาก็ก็ที่ถือกว่าหลายมากๆเนาะ
ครับผม
โอโอเคครับผมก็ค่อนข้างตกใจครับปกติถ้าแพงไหนคือมีแต่ภาคเหนือครับอุตรดิตถ์ขึ้นไปจนถึงอ่าเชียงรายเชียงเชียงรายจะแพง
ไปถามไปถามในผู้เขียวแม่นแบบเดียวกันเบิดแม่นราคาแม่ก็แพงแท้
ราคาสองร้อยบาท
สภาพคือกัน
โอ้แพงมากแพงมากบอกเลยว่าแพงมาก
คันคันบัดนี้เขาบ่เอาจะเขาอยากเฮ็ดนะก็ฟ้าวเด้ล่ะบัดนี้
ครับผม
โอเคครับเอามาเป็นยังครับรวยครับไม่มีปัญหาครับสำหรับน้องนะครับ
แม่นแม่นเนาะสำหรับคนรวยบ่มีปัญหา
โอเคครับ
ครับผมครับ
นี่สิไปกำแพงเพชรอยู่เด้อนี่มาแรงนี่หนูคิดยากอยู่นี่
มื้อใดครับ มื้อใดครับไปกับแม่
มื่อนี้มื่อนี้เหรอครับ
มื้อนี้ละค่ะนี่ส่งเจ้าแล้วก็ออกเลย
โอ้ ครับครับ
สองคนนั้นเอาหนูไปหาไปซักตู้เย็นขึ้นรถพร้อมได้แบบตู้เย็นไปให้ทีมงานขายอยู่ทางคุณน้ำ
มันเป็นตัวพร้อมผสมมันต้องเอาตัวแม่ได้จริงๆนะครับ นะครับ เอามือลงเข้าไปจับเบิ่งปากมันก่อนครับมันกัดแสดงว่าผ่านสอบผ่าน
ไว้
คันว่ากัดแสดงว่าสอบผ่าน <laughs> มาลูกมาหาปลาแล้ว เดี๋ยวมาหาปลากัน
ใจ
อืม
บอกแล้วว่าพอดีแหละเพราะว่าเวลากัดบ่
เอาครับจับมองนี่จับมองนี่ผมจับข้างบนมือผม จับบนมือผมโอเคลงแล้วครับเอาลงเลย
โอ้
เอาลงนะครับ นั่นละให้คำให้คุณเด้
ลูกหลานลงแล้วลูกเด้อครับครับคุณลูกเอ้ย
อโอเคมาอีเมลมาไหมเจ้าบนนี้
มาแม่พี่จับหนูลงไหมลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอยู่นี่ลูกใจเย็น
นะครับจับบนมือผมนะครับจับหน่อยจับหน่อยมันทำเป็นสะบัดสะบัดเลยครับกระตุกกระตุกไปจับบนมือผม
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังบ่เป็น
เอาลง
เอาลงครับ
หยัง
ไปเอาทำคุณเลย
เออนั่น้ละปล่อยเขาเข้าไปโอเคอีเมลมาเลยเจ้า
ทำคุณลูกเอ ย
โอ้เป็นหลอนเนาะ
หัวหน้าหัวหน้าปิดเลยบ่ครับ
ว่าเป็นยังครับปิด
บอกเราเดี๋ยวตรงเนี้ยที่เดียว
ปิดปิดก็ได้ครับผมปิดให้หัวเขาใส่ตัวผู้แล้วก็ได้
โอ้ บ่แม่นดอกเฮาเฮาเฮาต้องปิดไปก่อน
<laughs> ยันโดด
แม่ยาน
เสือแลนคุ้มติบ่
เอาตัวหน่อยเจ้ายังไงตัวหน่อยเอา
บ่แล้วอีแม่ยานอีแม่ยาน
เอาตัวหน่อยกันเลยครับเอาตัวนี้
เอาหูหูตัวนี้หู
นี่บ่ เอาหูเด้
พูดว่า
อไปไปทำคุณลูกเอ้ยทำคุณ
เอาลงครับ ไปเลยครับ
ทำคุณเลย
เออเรียบร้อยนะครับแค่นั้นนะครับ
อืมก็สิมาเล่นน้ำซื่อ
วิธีการจับหนูนะครับก็คือ ใช้ครีมจับประมาณปลายหางเนาะเนี่ยประมาณปลายหาง ประมาณโคนหางไม่ใช่ปลายหางโคนหางประคองเขาขึ้นมานะครับประคองเขาขึ้นมาไม่หลบ ประคองเขาขึ้นมาบันนี้เขาให้เขาก็จับเนี่ยเขาจับจับมือเขามาบันนี้เขาเกาะ
อืม
ให้เขาเกาะนี่ครับให้เขาเกาะ ดูดีลูกโชว์โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ครับโชว์เนี่ยครับให้เขาเกาะเนี่ยดึงไว้ดึงไส้ดึงคอไว้ให้เขากัดมือเขาได้
อืม
ถ้ามีที่เกาะเขาจะไม่กัดมือเราดึงแบบนี้โอเค บันนี้มาบังเพศครับตัวผู้ ถ้าคนพองนี่เขาให้ครับอย่าไปจับเขากัดทันทีเลยครับเนี่ยตัวผู้ตัวนี้จะเป็นสองแฉกมองนี่ก็จะมีหูเลยครับเนี่ยมองเนี่ยไม่มีรูอะไรเลยเป็นสองแฉกตรงนี้นะตรงนี้ก็ที่จะลงๆไม่หูเลยนี่คือตัวผู้
ครับ
โอเคไปลง อืมเจอผู้สาวดิกวนมาได้เดียว
เนี่ย
มาในตัวเมียนะครับตัวเมีย
อืม
ตัวเมียครับตรงนี้ไม่จะมีแฉกตรงนี้จะมีรูเห็นไหมครับมันเป็นสามเหลี่ยมมีหูเนี่ยคือตัวเมียณตอนนี้คือตัวผู้จะโตกว่าตัวเมียว่าตัวเมียตัวผู้มันจะอายุเยอะกว่า
โอ้ครับครับ ครับ
แล้วก็เขาต้องการให้ตัวผู้คุมตัวเมียใดผสมตัวเมียใดครับผม ให้คุมตัวเมียอยู่นะครับคนนี้นุ่งสาวอะไรประมาณนี้ครับจะออกลูกดี ประมาณนี้คือวิธีการดูเพศแค่นั้นนะครับจบ
แล้วหัวอาหารเขา
นี่นะครับ
อืมครับครับ
เนาะประมาณนั้นการให้อาหารพ่อแม่พันธุ์เนาะก็คือจะให้อาหารควบคุมควบคุมก็คือให้พอดีกินคำว่าพอดีกินให้มื้อนี้มื้ออื่นก็คือเบิดเหลือนิดเหลือนิดหน่อย
ได้เพิ่ม ให้เขาได้เพิ่มมื้อ
อ่าก็คือจะได้เติมทุกมื้อแต่ถ้าให้มื้อนี้มื้ออื่นเหลือหลายเนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าให้หลายแล้ว
บ่ต้องบ่ต้องเติมมันบ่
ให้เกินไปแล้ว
แม่นให้เกินไปบ่ต้องเติม
แต่ว่าต้องมื้อนี้ต้องเบิ่งเด้ว่ามันเบิดบ่เบิดน่ะมื้อนี้
แม่นครับเขาเบิ่งว่าหนูแต่ละตัวเนี่ยเจริญเติบโตไม่เหมือนกันบางตัวกินหลายตัวกินหน่อยก็แล้วแต่เขาเนาะเขาต้องเบิ่ง
จ้ะ
ให้สักพักเขาสังเกตอ๋อให้แค่กระป๋องเดียวกับพ่อแล้วหรือครึ่งกระป๋องกับพ่อแล้วนะครับในการให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ก็คือให้อาหารก็คืออัตราส่วนอาหารธรรมชาติสามส่วนหัวอาหารหนึ่งส่วนนะครับอาหารธรรมชาติก็มีอย่างข้าวเปลือกข้าวโพดอย่างก็ได้ที่เขามีณปัจจุบัน
เป็นสามส่วน
ส่วนแถวนี้ก็เนาะ ในการเลี้ยงหนูขุนเนี่ยคือในการแยกออกมาเนี่ยฮะถ้าเป็นบ่อเดียวบ่เจาะรูนี่ครับเลี้ยงได้ไม่เกินสิบตัวถ้าเจาะรูเลี้ยงได้ไม่เกินสามสิบตัวเลี้ยงเกินนี่ได้อยู่แต่การเจริญเติบโตมันจะต่ำ แนะนำให้เจาะรูหากันดีกว่าสองบ่อนี้ครับเพราะว่า
สองครับ
กรณีที่เราทำความสะอาดมันจะง่ายเราทำความสะอาดบ่อนี้เราก็ไล่ไปฝุ่นเนาะ แม่นว่าเขาบ่ต้องจับหนูออก
ครับ
จ้ะ
พอพอพอดิฉันเขาก็ไล่กลับคืนมาก็เฮ็ดก็จบแล้วนะครับเนาะ ครับประมาณนั้นวันนี้ในการแยกแยกหนูมาให้แยกเพศเลย แยกเพศรอบแรกคืออาจจะเบิ่งบ่รู้เรื่องครับมันตัวหน่อยบ่เห็นเพศดอกแยกออกรถครับ ลองลองตัวเองดู
แต่แต่แต่ว่ามันมันมันก็ต้องมีละหม้องที่สิรั่ว
แมนครับก็มีครับแยกมากก็คือผมบอกครับ
แต่เขาก็ต้องลงผิดลงถูกแล้ว
ครับ
แมนมันก็มีแบบขันตัวผู้มันก็ลงขันตัวแม่มันก็สิเป็นแสกหน่อยๆ
แม่นบ่เออ เออ
ครับ
ตอนแรกก็บ่รู้เรื่องนะครับแยกออกมาก่อน แล้วแยกซ้ำอีกรอบตอนที่มันเลี้ยงแล้วหนึ่งเดือนเป็นสองเดือนห้ามเกินสองเดือนว่าถ้าเกินสองเดือนไปนะครับในการรวมกันหนูจะกัดกันได้โดยเฉพาะตัวผู้ตัวเมียว่าปานไหนก็แยกสองรอบรอบแรกก็ลองมาเบิ่งก่อนอันนี้แยกได้ตัวเมียได้สิบตัวมาจับเบิ่งอ๋อมีตัวเมียตัวเดียวตอนแยกรอบสอง
แล้วมันใหญ่แล้วมันใหญ่
<laughs> แต่ว่าพิษรอบไม่ค่อยว่ากันเพราะว่าอายุสองเดือนขึ้นไปอวัยวะอวัยวะเพศเริ่มเริ่มชัดแล้ว
<laughs> ครับครับ ครับครับแม่นครับ
เนาะ โอเคครับ พอ
พอสิพอเป็นน้อยๆอยู่
แมนครับบัดนี้ในการแยกหนูออกมานะครับหนูขุนเนาะ ให้อาหารตามเบอร์ปัจจุบันในอาหารที่ตรงจุดใส่เข้าไปแบบนี้
ดื้อเฝ้า
ครับ
แล้วก็หมุนเข้าไปพอตึงมือคือเก่า
ดีๆ อุ้มเลย อุ้มหมด
นะครับ
หนักเด้
หมุนไปครึ่งนึงอยู่แล้ว วันนี้มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เนี่ยบ่ได้
มามาแมวแมวน่ะนอน
แต่
ครับรวม
นำกัน
บักนี่ก็บ่ดื้อเท่าอีตัวนั้นอีไหลเสีย
น้ำออกแน่นอนครับ เราก็ต้องตัดออกตัดออกเสียบใหม่ว่าเสียบได้เสียบได้เทื่อเดียว อืมตัดออกใหม่ แล้วก็เสียบเข้าไปแน่นนะฟิตแล้วครับ
ครับ ครับผม
อัดเข้าไปแน่นๆนี่ อยู่เสียครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็
แมวเหรอ
เสียบเข้าไปเสียบจากข้างในเอาไว้จากข้างนอกแล้วก็ดึงเอา ยึกมันนะครับอันนี้มันจะเป็นไอจะเป็นไอ วิตามินเนาะวิตามินอาหารเสริมเกี่ยวกับหนูครับวิตามินเนี่ยคือมันมีข้อดีก็คือปกติวิตามินโดยทั่วไปอะครับมันจะอยู่ได้แค่สี่ถึงหกชั่วโมงแสดงว่าเขาให้หนูแบบเนี้ยครับเขาให้ตอนกลางคืนตอนกลางวันให้เนี่ยมันจะเหมือนน้ำเปล่ายังออกฤทธิ์แต่นี่มันด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือสามารถใส่ตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่ได้เบิดมื้อนะครับออกฤทธิ์ได้เหมือนเดิมนะครับมันมีกรดอะมิโนพวกนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือหนึ่งลิตรสามารถผสมน้ำได้
ไม่ต้องนะลูก
สี่พันถึงหกพัน ลิตรแสดงว่า ซัมนี่ครับยี่สิบลิตรนี่ใช้แค่หนึ่งซีซีหนึ่งซีซีมาติ๊กนึงซัมนี่ครับแล้วก็หยอดเข้าไป
ครับผม
ในแต่ละวันพวกนี้คือก็คือเอาไว้ป้องกันนะครับป้องกันในส่วนของ อ่าในส่วนของพวกอ่าหนูไม่สบายพวกนั้นนะครับมันเป็นยาที่ทำให้หนูแบบ อ่าดีขึ้นหรอกครับแต่มันเป็น คล้ายๆคนที่กินอาหารเสริมแล้วสุขภาพดีครับสุขภาพดีกับโรคภัยไข้เจ็บก็บ่เบียดเบียนนะครับตัวนี้บ่ป่วยแม่นครับ
บ่ป่วย บ่ป่วย
ครับแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า วิตามินเหมือนกันแต่ว่าแบบชนิดผงอันนี้เป็นผสมอาหาร อย่างเช่นเราแบบต้องการอัดอาหารเองหรือว่าหัวอาหารที่ออกมาเพื่อโปรตีนต่ำเราสามารถอันนี้ผสมได้นะครับ
ครับผม
ก็หนึ่งกรัมต่อประมาณ ประมาณไอ หัวอาหารหนึ่งกิโลสินะครับก็ผสมได้ผสมเข้ากันได้พวกนี้คันบ่ผสมน้ำมันจะอยู่ได้ไปเรื่อยๆนะครับหนูกินตอนไหนมันก็สิสุขภาพดีตอนนั้นก็แล้วแต่สะดวกว่าอยากอยากใส่แบบใดเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง